สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ ปณิชานะคะ ติดตามผลงานได้ในช่องทาง YouTube นะคะ วันนี้ถึงคิวผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เขาบอกว่าดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะ อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่งมงายนะ จะถูกหลอกลวงตกเป็นเหยื่อของผู้อื่นได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราตก ธาตุน้ำยกกำลังนะคะ อ่อนแอทั้งกายและใจ เวลามีปัญหามักจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็ยับยั้งตัวเองในเรื่องที่ผิดๆไม่ค่อยได้นะคะ ก็อย่าไปเป็นเครื่องมือของคนอื่นๆนะคะเนาะ ส่วนคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ต้องบอกว่าดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนตรง เป็นคนมีคุณธรรมนะคะนะ แล้วก็ดวงจะได้รับการอุปถัมภ์นะคะ นิสัยของคุณจะเป็นคนที่ยึดมั่นในความดีใฝ่รู้จิตใจที่กว้างขวางนะคะ ผู้ใหญ่รักและสนับสนุนนะ จะเจริญหน้าที่การงาน แต่ว่าดวงชะตามีโทษอยู่อย่างเดียว คือเรื่องผู้หญิงนะคะ ส่งผลให้อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ และมีเรื่องทุกข์เพราะความเจ้าชู้อยู่เสมอๆ ระวังเรื่องนี้นะคะ ส่วนคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าคุณเกิดวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ส่งเสริมให้มีสติปัญญาดี มีความ รู้ความสามารถจิตใจดี เป็นมิตรกับทุกระดับนะคะ มีพรสวรรค์ในการพูดการเจรจา แนวโน้มจิตใจเก่งมีเสน่ห์นะคะนะ เขาบอกว่าคุณจะได้ดีและได้รับการอุปถัมภ์นะคะ บ๊ายบายนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในวันต่อๆไป สวัสดีค่ะ